ศาลแขวงดุสิตกรุงเทพเรือนจำคลองเปรม หรือสน.สำราญราษฎร์คือหน่วยงานเดียวกันที่เอามาปราบปรามเรานะครับ ผมอยากบอกทุกคนว่ามันเป็นอย่างนี้
สวัสดีค่ะลูกเพจทุกคนเข้ามาแล้วรบกวนเช็คสัญญาณภาพและเสียงหน่อยนะคะ
ตุลาการอำนาจตุลาการ ควย
ตอนนี้สัญญาณภาพและเสียงชัดเจนดีใช่ไหมคะ ถ้าชัดเจนดีแล้วพิมพ์คำว่าอีจันเข้ามาหน่อยนะคะ
เพราะอะไร ไม่ผมมีเหตุผลนะคนที่ติดกับผมเป็นนักเรียนนิติบัญญัติ5คน
ใครเข้ามาแล้วรบกวน เช็คสัญญาณภาพและเสียงนะคะ
เราอ่านประมวลกฎหมาย
ภาพและเสียงชัดเจนดีนะคะ
เพื่อไปสู้กับผู้พิพากษา แต่เขาไม่ฟังเราสักคำเลยครับ เราเสียเวลาอ่านหนังสือทั้งคืนน้องบอกว่าไม่รู้จะเรียนไปทำไมแล้วกฎหมายในเมื่อมันไม่ศักดิ์สิทธิ์
โอเคเสียงชัดเจนดีนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะประมาณ 22:25 น.นะคะแอมมี่เดอะบัตเทอร์บูนะคะได้ขึ้นมา
แล้ววันหนึ่งที่ผมได้พิสูจน์เลยว่า เราตกลงกันครับว่าการที่เราจะมาอยู่ในนี้เราจะเป็นคนใหม่เราจะไม่ซ่าเพราะนี่คือบ้านของเขา
บนเวทีบริเวณหน้า เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะคะ
คือบ้านของพัสดีเราอาจจะโดนกลั่นแกล้งได้
ซึ่งขณะนี้นะคะกำลัง
ผมเดินเข้ามาวันแรกผมโดนตบหัวหมวกหลุด
เล่นดนตรีสด ให้กับผู้ที่มาร่วมชุมนุมในวันนี้นะคะซึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาค่ะ
เขาเจตนาเพราะหมวกกับผมมันอยู่คู่กัน
ทางแอมมี่เองได้เชิญชวนให้ทางผู้ที่มาชุมนุมยืนขึ้น
เขารู้ว่าผมถอดไม่ได้ แต่พวกผมอดทนครับผมกัดฟันครับผมยิ้มไม่เป็นไรครับผมถอดหมวกได้ครับตัดผมผมได้ครับ
พร้อมกับร้องเพลงชาติไทยนะคะ แล้วก็แสดงสัญลักษณ์ทางการเมืองค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ซึ่งขณะนี้ก็กำลัง
แต่สิ่งที่ผมเห็นคืออะไรรู้ไหมครับ
อยู่ บนเวทีนะคะกำลังพูดคุยกับทาง
เขาแกล้งเบนครับ เขาล้อเบนครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ
เขาเมคซันครับบ้านมึงอยู่ไหนอย่างนี้เหรอ
ซึ่งอีจันก็เกาะติด สถานการณ์การชุมนุมมาตั้งแต่ช่วงประมาณบ่าย
เบนมักจะเขียนชื่อเซ็นชื่อ
3 โมงที่ผ่านมานะคะจนถึงตอนนี้เราก็ยัง
ตัวใหญ่มากจนเลยมาถึงชื่อผม
อยู่ในพื้นที่การชุมนุมนะคะเพื่อรายงานสด
แล้วผมก็ไม่ได้ไปถึงชื่อผมสักที
ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามทาง
ซึ่งเขาก็ ต่อว่าเบน
Facebook Live นะคะ
ด้วยคำที่ดูถูกเหยียดหยามและเขาใช้เท้าครับ บอกให้เบนขยับไปข้างหน้า
สักครู่นะคะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะกลุ่มมวลชนนะคะก็มีการพูดคุยหยอกล้อเล่นกับทางพี่แอมมี่นะคะบนเวที
สิ่งที่ผมภูมิใจมาก พวกเรา
ซึ่ง
ไม่สนแล้วคนที่เดินปรี่เข้าไปคนแรกคือไผ่ดาวดิน
เราก็ติดตามสถานการณ์กันอยู่นะคะบริเวณนี้นะคะก็ยังมี
ตามด้วย ไดโนซาโตะทีมงานอันมีทุกคนเดินปรี่เข้าไปบอกว่าพี่นี่มันไม่ถูกต้อง
กลุ่มผู้ชุมนุม อยู่ เต็มพื้นที่
นี่คือการที่เราเห็นค่าของคนครับผม
การชุมนุมนะคะด้านล่าง
วันนี้ผมอยากให้หัวหน้าเบนกล่าวอะไรสักอย่างกับมวลชนครับ
ซึ่ง เมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมานะคะทางเอมมี่เองก็ได้มีการร่วมร้องเพลงกับไผ่ดาวดินนะคะซึ่งได้ลงจากเวทีไปแล้วค่ะเมื่อสักครู่นี้
ครับ
เอมมี่เดอะวัทอมบูนะคะถ้าคุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะคือคนที่ใส่หมวกสีดำนะคะ คนที่ใส่หมวกสีดำอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังพูดคุยกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่นะคะ
กูไว้นะ
โอเคครับ ขอเสียงตบมือให้หัวหน้าเบนหน่อยครับ หัวหน้าเบน หัวหน้าเบน คุณลองคิดดูดิว่า ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือว่าหน่วยงานที่ดูแลระบอบความมั่นคงของเราจับเขามาได้ยังไง เราอยู่ในคุกนะ พวกผมโดนซ้อมหลายคนนะครับ สื่อใหญ่ มีคลิปหมดนี่ทำไมไม่เอาลง กระทืบหน้าต่อหน้าต่อตาเห็นนะว่าช่องอะไรอย่าให้พูดนะ
ก็ตอนนี้นะคะหลังจากที่ในวันนี้เนี่ยหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครมีการนัดชุมนุมกันนะคะก็เมื่อเวลาประมาณ 22:25 น.โดยประมาณแอมมี่
เพลงนี้ผม
The Bottom Blue นะคะก็ได้ขึ้นบนเวทีนะคะเพื่อที่จะเล่นดนตรีแล้วก็ร้องเพลงให้กับผู้ที่มาร่วมชุมนุมได้ฟังกันนะคะ
จริงๆแล้ววันที่ 16 สิงหาผมเคยกล่าวไว้แล้วว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับผม หรือว่าใดๆก็ตามเนี่ย ผมไม่กลัวเลยที่จะโดนจับโดนอุ้มหรือว่าใดๆก็ตาม ผมกลัวอย่างเดียวคือการที่ไม่ได้เจอลูกผม แล้วก็ นั่นคือสิ่งที่ ผมสุขใจที่สุด แล้วก็ขอมอบเพลงนี้ให้กับ หลายๆคนที่ คิดถึงคนข้างในแต่ยังไม่มีโอกาสได้เจอเขาครับ ขอเสียงตบมือดังๆให้กับคนข้างในครับ หวังว่าเขาจะได้ยิน แม้ว่าเธอ จะต้องไกลห่างฉันไม่ยัง แม้จะยัง แม้ว่ายังเจ็บ ฉันก็รู้สึก แต่ลึกๆในใจยังคงคิดถึงไม่รู้ทำไม You will be in my heart always, always. And I will miss you every single day, every day. แล้วเธอล่ะ จะคิดถึงฉันหรือเปล่าเธอ เพราะบางอย่างทำให้เราไม่อาจเจอ จะอยู่ในใจของฉันเสมอแม้เธอจะลืมฉันไปแล้วก็ตาม ได้โปรดอย่าคิดกังวลอย่าถามว่าเธอจะอยู่ในใจชั่วนิรันดร์ เสียงอยู่ไหนมาส่งเสียงให้เรา You will be in my heart always, always. And I will miss you every single day, every day. แล้วเธอล่ะ จะคิดถึงฉันหรือเปล่าเธอ เพราะบางอย่างมันทำให้เราไม่อาจเจอ ที่อยู่ในใจของฉันเสมอแม้เธอจะลืมฉันไปแล้วก็ตาม ได้โปรดอย่าคิดกังวลอย่าถามว่าเธอจะอยู่ในใจ ชั่วนิ รันดร์ ขอเสียงดังๆให้คนที่เยอรมันหน่อยนะ
ดูบรรยากาศ ให้ขยับบรรยากาศรอบ
ค่ะ ป่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ
ๆจราจร
ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศของการชุมนุมบริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครในวันนี้นะคะที่ทางกลุ่มมวลชนเนี่ยได้มีการนัดรวมตัวกันนะคะเพื่อที่จะจัดกิจกรรมนอนแคมป์ไม่นอนคุกจนกว่าจะปล่อยเพื่อนเราออกมานั่นเองนะคะในวันนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 16 นะตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาเนี่ยนะคะถนนเส้นที่ตั้งแต่ข้ามสะพานข้ามวิภาวดีมาบริเวณเส้นงามวงวานมุ่งหน้าพงเพชรเนี่ยนะคะถนนถูกปิดถาวรจากกลุ่มผู้ชุมนุมตรงนี้นะคะแต่ว่าในส่วนของฝั่งตรงข้ามเนี่ยจากบริเวณพงเพชรเนี่ยมุ่งหน้าไปทางเกษตรเนี่ยยังสัญจรได้ตามปกติอยู่นะคะ ก็จะเห็นว่าในบรรยากาศในวันนี้เนี่ยมีผู้มาร่วมชุมนุมเนี่ยก็ประมาณนึงแต่ว่าตอนนี้อาจจะบางตาลงไปมากกว่าตอนช่วงเย็นที่ผ่านมาแล้วนะคะ
พวกนี้แจกเงินใช่ไหมเห็นเด็กนั่งนับเงินในข่าวอย่าไปเลยมันอันตรายข่าวบอกว่ามันอันตราย
ก ก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเส้นทางการจราจรของบริเวณฝั่งตรงข้ามเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ เป็นเส้นทางที่มาจากพงเพชรมุ่งหน้าเกษตรนะคะ การจราจรเนี่ยยังสามารถสัญจรไปได้นะคะ ก็อาจจะมีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่บริเวณริมฟุตบาทฝั่งโน้นบ้างนะคะแต่ว่าการจราจรเท่าที่เห็นตอนนี้ก็สัญจรได้ประมาณ2เลนนะคะ รถก็ยังวิ่งไปได้ตามปกติอยู่ แต่ว่าในส่วนของเส้นทางที่ข้ามสะพานวิภาวดีมา เส้นงามวงวานมุ่งหน้าพงเพชรก็อย่างที่เห็นนะคะได้มีการปิดการจราจรถาวรแล้วนะคะเนื่องจากว่าติดกลุ่มผู้ชุมนุมที่นัดรวมตัวกันในวันนี้หน้าบริเวณเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ โดยในวันนี้เนี่ยตลอดทั้งคืนนะคะก็จะมีการแบบนี้แหละค่ะมีกลุ่มศิลปินนะคะทยอยขึ้นแสดงดนตรีแล้วก็ร้องเพลงกันกับผู้ร่วมชุมนุมนะคะ ซึ่งตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งเนี่ยกลุ่มศิลปินเนี่ยก็ทยอยขึ้นมาซึ่งล่าสุดตอนนี้เป็นแอมมี่เดอะบอททอมบลูนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะมี
Love
ศิลปินหลายคนด้วยนะคะ
ขอเสียงตบมือให้ไอดีเราครับยังไม่กลับไหนนะครับเดี๋ยวมีโชว์เต็มแล้วครับประเทศกูมีครับเร็วๆนี้
ก็เนี่ยค่ะผู้ชุมนุมที่ยังคงปักหลักอยู่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครคร่าวๆตอนนี้ตามภาพที่เห็นตรงนี้เลยนะคะก็ยังมีเหลืออยู่แต่ว่าอาจจะบางตาลงมากกว่าช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ สำหรับบรรยากาศบริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเวลานี้ก็เป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนคะ วันนี้เนี่ยเขาจะมีการปักหลักกันที่นี่นะคะโดยมีการค้างคืนเนื่องจากว่าตามชื่อแคมเปญเลยค่ะนอนแคมป์ไม่นอนคุกจนกว่าจะปล่อยเพื่อนเราออกมานะคะก็จะมีการค้างคืนตั้งแต่วันนี้จนกว่าแกนนำและผู้ชุมนุม8คนที่ถูกจับกุมอยู่ในเรือนจำเนี่ยจะถูกปล่อยตัวออกมาทั้งหมดทุกคนนะคะหรือว่าจนกว่าจะได้รับการตอบรับจากทางรัฐบาลใน3ข้อเรียกร้องตามที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการยื่นข้อเสนอไปเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะคะ ซึ่ง เมื่อช่วงค่ำที่ไผ่ดาวดินเนี่ยได้ขึ้นปราศัยกับกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยไผ่ดาวดินได้มีการประกาศเลยนะคะบนเวทีว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะต้องมีการลาออกเซ็นหนังสือลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภายในวันที่ 24 ตุลาคมนั่นหมายถึงภายในวันพรุ่งนี้นะคะแต่ว่าสถานการณ์ในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าบริเวณที่กลุ่มผู้ชุมนุมมีการรวมตัวกันเนี่ยสงบนิ่งแล้วก็ไม่มีความ เคลื่อนไหวอะไรที่มีเหตุชุลมุนนะคะไม่มีเลยนะคะมี เป็นการชุมนุมกันด้วยความสงบนิ่งเงียบๆนิ่งๆเนาะแล้วก็เป็นการเรียกว่านั่งฟังเพลงร่วมกันนะคะโดยจะมีทีมการ์ดของในกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยคอยอำนวยความสะดวกอยู่ทั่วจุดบริเวณชุมนุมคอยดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ชุมนุมอยู่ตลอดทั่วบริเวณชุมนุมนะคะซึ่ง วันนี้เนี่ยก็ จากตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงเวลานี้ก็ไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเข้ามาในบริเวณพื้นที่เลยนะคะมีเพียงแค่ตอนเย็นที่มีการนำกรวยมากั้นพื้นที่ให้เท่านั้นนะคะแต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามา เรียกว่าดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่อะไรนะคะ ก็วันนี้คาดว่าน่าจะมี ผู้มาร่วมชุมนุมอาจจะปักหลักอยู่ตรงนี้ด้วยบางส่วนนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบเนาะว่าในการเรื่องการแสดงดนตรีเนี่ยค่ะการร้องเพลงเนี่ยนะคะจะจบลงในเวลากี่ทุ่มนะคะ ตอนนี้บนเวทีคือแอมมี่เดอะบอททอมบลูนะคะ ก็แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจนะว่าจะยังมีศิลปินคนไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้ขึ้นมาไหมเนื่องจากว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยไม่ได้มีการเปิดเผยรายชื่อศิลปินก่อนนะคะก็จะเป็นการสลับกันขึ้นมาเรื่อยๆจนครบนะคะแล้วก็ ยังไม่เห็นว่ามีใครเนี่ยกางเต็นท์หรือว่ากางที่นอน
เราจะขออนุญาตคนครับอย่าเพิ่งจากนะครับอยากให้ทุกคน
นะคะหรือว่าจัดชุ
จุดไฟให้กับเรือนจำพิเศษกรุงเทพหน่อยครับผม
ดที่นอนเลยนะคะ
ขอไฟ
ก็ไม่แน่ใจว่าจะปักหลักนอนตรงนี้กันเนี่ยจะปักหลัก
ครับผมไม่รู้ว่าจะ ได้ยิน แค่นี้
ในแบบไหนอะนะคะ
การอยู่ในข้างใน เราต้องการ
พลอย
ความหวังเล็กๆจากข้างนอกเท่านั้นขอบคุณครับทุกคนเลย อันนี้ผมขอเปลี่ยนเนื้อเพลงนิดนึง
นะคะนี่คือบรรยากาศ
อาจจะไอ้เหี้ยตู่
สดๆตอนนี้นะคะคุณผู้ชมที่
ผมคิดว่าเราพ้นกันมาหมดแล้วเนาะ
หน้า เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งด้านนี้ค่ะก็เป
มันก็ยัง หน้าด้านออกไปสักทีครับ ผมข็อเปลี่ยนเป็น
นรถ ร้านขายอาหารนะคะก็จะอยู่บนด้านตรงนี้เหมือนกันนะคะซึ่งตรงนี้ก็มีกิจกรรมพ่นสีนะคะ
โคมไฟปล่อยเพื่อนกู รอบหลังจากนี้เราจะพูดปล่อยเพื่อนกู
ลงบนกระดาษที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้นำมาวางเอาไว้นะคะซึ่ง
ดัง ให้ทุกคนในเรือนจำได้ยิน
เป็นผ้าใบซึ่งทาง คนที่จัดกิจกรรมตรงนี้นะคะก็บอกว่าถ้าอยากเขียนอะไรก็สามารถที่จะมาพ่นสี
ไฟครบยังไฟครบยังไฟครบแล้วเอาไว้ที่หน้าตักก่อนไว้ที่หน้าตักก่อน
ลงบนผ้าใบตรงนี้ได้ค่ะ รอบๆตรงนี้นะคะซึ่งทางนู้นค่ะเองก็มีรถ
One two three four
ห้องน้ำ คอยบริการให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราก็มาดูนะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านขายอาหารนะคะ ที่เราได้บอกไปว่ามีทั้งร้านขายลูกชิ้นร้านขายน้ำนะคะ มาตั้งแผงขายกันตรงนี้ค่ะ นี่นะคะนี่ก็เป็นอาหารทั้งหมดสิ่งของทั้งหมดที่เราได้ มาเกาะติดสถานการณ์อยู่ตรงนี้นะคะ ที่หน้าเรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น กลิ่นปลาหมึกก็คือลอยขึ้นมาเลยนะคะ นี่นะคะเราจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่ม 45 นาทีแล้วนะคะ ซึ่งยังไงทาง กลุ่มผู้ชุมนุมก็จะปักหลักอยู่ที่นี่ทั้งคืนเลยนะคะ
เดี๋ยวจะพาลูกเพจทุกคนนะคะ ไปดูบรรยากาศบริเวณทางต้นทางที่ถูกปิดถนนว่าอย่างนั้นเนาะน่าจะเป็นตรงช่วงประมาณสะพานที่ข้ามวิภาวดีมาค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยค่ะรถขายของรถขายลูกชิ้นหรือที่มีนามแฝงที่เขาเรียกกันว่า CIA ใช่ไหม
ใช่เป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็ว
รถเคลื่อนที่เร็ว
เราก็ได้มีการสอบถามเขานะคะว่าพี่รู้ได้ไงว่าจะมีการชุมนุมที่นี่เขาก็บอกเขาก็ติดตามข่าวหรือติดตามเพจต่างๆรวมถึงเขามีการสร้างกลุ่มไลน์ของแม่ค้ากันด้วยค่ะมีการ
อ๋อประชาสัมพันธ์กัน
เชิญชวนกันมาใช่มีการเชิญชวนกันมาว่าเดี๋ยวที่นี่จะมีพื้นที่การจัดชุมนุมเขาก็เชิญชวนกันมาซึ่งเราสอบถามเขาว่ารายได้เพิ่มขึ้นไหมเขาบอกเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งเท่าตัวเลย ปกติเขาจะขายนักเรียนเนี่ยได้วันหนึ่งประมาณวันละ700แต่พอมีการชุมนุมปุ๊บเนี่ยจาก700ขึ้นมาเป็น 2,000 3,000 ซึ่งก็เป็นรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้น
ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ จะเป็นในส่วนของรถน้ำรถส่งน้ำประปานะคะ เนื่องจากว่าตรงจุดนี้จะเป็นจุดบริการของ รถห้องน้ำหรือว่ารถส้วมนั่นเองนะคะ ก็จะมีบริการอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ บริเวณใต้สะพานลอยนั่นเอง ตรงนี้ก็เนี่ยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของบริเวณที่ตรงนี้ตรงจุดด้านหน้าเนี้ยจะเป็นโซนที่ทางกาดนะคะ ที่จะคอย เรียกว่าเป็นแนวตั้งรับอยู่ตรงนี้เพื่อตรวจสอบความปลอดภัย แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยของคนที่จะเข้ามาในบริเวณพื้นที่ที่ชุมนุมเนาะเพื่อที่จะได้คัดกรองนะคะ ให้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเรียกว่าเข้ามาอย่างไม่มีอันตรายกับผู้ชุมนุมข้างในว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็วันนี้ถือว่าการชุมนุมเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยดีเนาะเหมือน
ใช่
ก็คือเหมือนที่เขาตั้งกันนะคะว่าให้มีวงดนตรีของกลุ่มศิลปินมาเล่นให้ดูนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนบรรยากาศวันนี้เป็นเรียกว่าผู้ชุมนุมเนี่ยก็มาร่วมนั่งฟังเพลงกัน ประมาณนี้นะคะ
เนี่ยกูยกมือมึงเห็นป่ะ
ตรงนี้ก็คือบรรยากาศของต้นถนนที่ถูกปิดตั้งแต่บริเวณหน้าเรือนจำคลองเปรมไปจนถึงบริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร นะคะ ส่วนทางด้านโน้นอย่างที่บอกไปว่ารถที่มาจากบริเวณพงเพชรมุ่งหน้าเกษตรเนี่ยสัญจรได้ตามปกตินะคะแต่ว่าตรงจุดที่อยู่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยอาจจะมีรถจอดอยู่ชิดฟุตบาททางด้านโน้นก็อาจจะสัญจรได้ประมาณ2เลน
ใช่ค่ะ สองเลน
ใช่แต่ตรงนี้ก็คือสัญจรไม่ได้เนาะ อ่ะไม่มีอะไรละตรงนี้ไม่มีอะไรป่ะเดี๋ยวเดินกลับไปก็พาดูบรรยากาศคร่าวๆของการนัดรวมตัวกันวันนี้ของกลุ่มมวลชนนะคะที่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้ที่จันยังปักหลักอยู่ในพื้นที่ด้วยเนี่ยก็เนื่องจากว่าก็อยากจะพยายามติดตามสถานการณ์เนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมมีการประกาศออกมาว่าจะมีการปักหลักค้างคืนเราก็เลย เดี๋ยวรอดูว่าจะมีการค้างคืนกันยังไงจะมีคนมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่เท่าที่ดูนะตอนนี้เนี่ยวงดนตรีก็ยังคงเล่นอยู่แล้วก็มีผู้ร่วมชุมนุมยังปักหลักอยู่บ้างแต่ว่าบางคนก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะคะก็อาจจะกลับก่อนก็จะเหลือเป็นเยาวชนวัยรุ่นแล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่ที่แบบยังไม่สูงอายุ ตรงนี้จะเป็นในโซนของกาดนะคะก็จะเล่นตรงนี้กันเปิดเพลงตรงนี้กันเพราะว่าเสียงดนตรีมันมาไม่ถึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรถห้องน้ำที่เราบอกไปแล้วเนาะตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นรถน้ำน่าจะมาเติมน้ำนะคะ ประมาณนี้เนาะบรรยากาศที่นี่นะคะของการชุมนุม 23 ตุลาคม 2563 บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ
รถห้องน้ำแล้วก็ขึ้นไปใช้บริการมาแล้ว
ใช่ ต้องบอกว่าในพรุ่งนี้เช้าเนี่ย เราก็ยังไม่แน่ใจเนาะว่าถนนเส้นนี้จะสามารถสัญจรได้ไหมรถจะสัญจรได้ไหมนะคะแต่ว่ายังไงก็ใครที่ จะต้องผ่านหรือว่ายังไงก็อาจจะแนะนำให้เลี่ยงไว้ก่อนแล้วกันเนาะเผื่อแบบมาแล้วอ้าวไปไม่ได้เดี๋ยวอาจจะไปถึงที่หมายช้านะคะก็แนะนำให้เลี่ยงเส้นทางตั้งแต่ข้ามสะพานข้ามวิภาวดีนะคะลงเส้นงามวงวานมุ่งหน้าพงเพชรไปก่อนแล้วกันเนาะ บรรยากาศคร่าวๆของสถานการณ์ชุมนุมหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเวลานี้ค่ะ เวลา 4 ทุ่ม 50 นาที ประมาณนี้โอเค
ตอนนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแสดงดนตรีอย่างที่บอกไปนะคะ แล้ว ก็
street art ใช่ไหม
จะมีการเรียกว่าโห่ร้องหรือว่าเปล่งเสียงแสดงออกทางการเมืองรวมไปถึง
ตอนนี้โอ้โหกลายเป็น ถนน street art ไปแล้วนะครับ อยากจะตัดม็อบอย่างนี้มากจริงๆแล้วกำหนดการเนี่ยคือสิ้นเดือน
แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองกันด้วยเป็นระยะ
มาจัดโซนนี้ก่อนก็ดีเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ เราก็ได้มารายงานสถานการณ์ณเวลานี้ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะคะ
สนุกมากเลย
ยังไงถ้าหากว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรต่อไป เดี๋ยวเราจะกลับมารายงานให้ลูกเพจทุกคนได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ